ทุกคนคะ รู้ไหมว่าปัญหามลพิษฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพมหานครกำลังจะมีข่าวดีแล้วนะ ล่าสุด กรุงเทพมหานครจับมือกับภาคีเครือข่าย เตรียมงัด10มาตรการเด็ดชุดใหม่ มาจัดการกับเจ้าฝุ่นร้ายตัวจิ๋วนี้ให้สิ้นซากภายในปี 2569 ค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันว่ามีมาตรการอะไรเด็ดๆบ้าง แล้วชีวิตของคนกรุงจะดีขึ้นยังไง อย่างแรกเลยคือการแก้ปัญหาที่ต้นตอของฝุ่นโดยตรง นั่นก็คือการจำกัดจำนวนรถบรรทุกที่วิ่งเข้ากรุงเทพมหานครในช่วงเวลากลางวัน พร้อมทั้งส่งเสริมให้คนหันมาใช้ระบบขนส่งสาธารณะกันมากขึ้น เช่น รถไฟฟ้า เรือโดยสาร หรือรถเมล์พลังงานสะอาด ซึ่งจะช่วยลดปริมาณไอเสียบนท้องถนนได้เยอะเลยทีเดียว นอกจากนี้ยังมีแผนที่จะเปลี่ยนรถเก็บขยะของกรุงเทพมหานคร ให้เป็นรถพลังงานไฟฟ้า หรือ F ทั้งหมด รวมถึงติดตั้งจุดชาร์จรถไฟฟ้าให้ครอบคลุมทั่วกรุงเทพมหานครเพื่อรองรับคนที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าด้วยค่ะ ส่วนใครที่ชอบปั่นจักรยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ มาตรการยังครอบคลุมไปถึงเรื่องการก่อสร้างด้วย โดยจะมีการควบคุมฝุ่นจากไซต์ก่อสร้างอย่างเข้มงวด และส่งเสริมการใช้วัสดุก่อสร้างที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจคือการส่งเสริมเกษตรกรรมในเมืองค่ะ กรุงเทพมหานครจะสนับสนุนให้มีพื้นที่สีเขียวเพิ่มขึ้น ทั้งสวนบนดาดฟ้า หรือการปลูกผักตามแนวตั้ง ซึ่งนอกจากจะช่วยดูดซับมลพิษแล้ว ยังเป็นแหล่งอาหารที่ปลอดภัยให้กับคนเมืองอีกด้วย และที่สำคัญที่สุดคือการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยค่ะ จะมีการใช้ระบบตรวจวัดคุณภาพอากาศแบบเรียลไทม์ที่แม่นยำยิ่งขึ้น เพื่อแจ้งเตือนประชาชนได้อย่างรวดเร็วและทั่วถึง ทำให้เราสามารถวางแผนการใช้ชีวิตและป้องกันตัวเองจากฝุ่นพิษได้ทันท่วงทีเลย เรียกได้ว่าเป็นแผนระยะยาวที่ครอบคลุมทุกมิติเลยนะคะ ตั้งแต่การคมนาคม การก่อสร้าง ไปจนถึงการเพิ่มพื้นที่สีเขียว และการใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียวกัน นั่นคือการทำให้กรุงเทพมหานครของเรากลายเป็นเมืองที่น่าอยู่ มีอากาศบริสุทธิ์ให้เราได้หายใจกันเต็มปอดอีกครั้งค่ะ ถ้ามาตรการทั้งหมดนี้ทำได้สำเร็จจริง บอกเลยว่าคุณภาพชีวิตของพวกเราชาวกรุงจะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ใครเห็นด้วยกับมาตรการเหล่านี้บ้าง คอมเมนต์มาคุยกันหน่อยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้อีก ขอบคุณที่รับชมค่ะ